พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงมีพระบรมราโชบายด้านการศึกษาดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนก้างปลาวิทยาคมได้น้อมนำพระบรมราโชบายทั้ง 4 ประการมาประพฤติปฏิบัติ โดยเฉพาะด้านที่ 4 เป็นพลเมืองที่ดี โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม ตั้งแต่ผู้บริหารสถานศึกษา รองผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู บุคลากร และลูกนักเรียนทุกคน ได้ประพฤติปฏิบัติในการเป็นพลเมืองที่ดี มีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ต่อโรงเรียน ต่อสังคม ต่อประเทศชาติ เพื่อความสงบสุขของสังคมของประเทศชาติสืบไป
โรงเรียนก้างปลาวิทยาคม มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งทางด้านวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการสร้างเสริมคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่มีจิตอาสา โดยน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปฏิบัติ กิจกรรมก้างปลาจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ โดยใช้ก้างปลาโมเดลในการพัฒนานักเรียน ครู และบุคลากรของโรงเรียน ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ โดยได้ดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมก้างปลาจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยผู้เรียนร่วมกันทำความสะอาด ดูแลเขตพื้นที่รับผิดชอบ ตอนเช้าของทุกวัน กิจกรรมเข้าวัดพัฒนาจิต โดยนำผู้เรียนเข้าวัดก้างปลา ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา สวดมนต์ ไหว้พระ ฟังธรรม ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในคาบหน้าที่พลเมืองและคาบชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี ตามหลักสูตรลูกเสือเสริมสร้างทักษะชีวิตในสถานศึกษา กิจกรรมนสทจิตอาสา จัดการเรียนการสอนในรายวิชาชุมนุม นักศึกษาวิชาทหาร และชมรมนสทจิตอาสา นอกจากนี้สถานศึกษายังนำนักศึกษาวิชาทหารเข้าร่วมทำกิจกรรมจิตอาสากับชุมชน ได้แก่ การร่วมซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้กับผู้นำชุมชน และหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ร่วมสร้างฝายกั้นน้ำและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ส่งเสริมการมีรายได้ให้กับชุมชนตำบลเขาโร เป็นต้น กิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยนำผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา มีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรู้ตามหลักประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้แก่ การเลือกตั้งสภานักเรียน การรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนมาใช้สิทธิเลือกตั้ง กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ สถานศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนดำเนินการจัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ ภายในและภายนอกสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรม สถานศึกษาส่งเสริมให้ผู้เรียนดำเนินกิจกรรมห้องเรียนคุณธรรม ห้องเรียนละ 1 กิจกรรม ผลการดำเนินงานและรางวัลความสำเร็จ